ดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่สงขลาครับคุณผู้ชมครับ มีกรณีที่ครูสอนภาษาไทยนะฮะไปบอกเด็กๆบอกว่าแหมถ้าเกิดว่าเพื่อนในห้องคนใดคนหนึ่งเนี่ยพูดนะฮะ
ค่ะ อืม
พูดมากพูดเสียงดังให้ตบปาก
อืม
สามทีนะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วตบเนี่ยตบเป็นสิบคนน่ะ คือโดนไปคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหหลายทีแล้วฮะพูดง่ายๆปรากฏพ่อแม่ผู้ปกครองเขารู้นะเขาจะเอาเรื่องกับครูคุณผู้ชมครับลองไปดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะ
อืม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็น เฟซบุ๊ก นะฮะ เฟซบุ๊ก ของผู้ปกครองนักเรียนชั้นป สอง โรงเรียนแห่งหนึ่งครับที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา เขาโพสต์ภาพแก้มของเด็กนักเรียนชายชั้นป สอง นะฮะ เป็นรอยแดงจากการถูกตบ นี่ พร้อมกับระบุนะครับบอกว่าครูเนี่ยสั่งให้เพื่อนนักเรียนในห้องรุมตบหน้าเพราะหลานผมพูดมาก ภาพถ่ายวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม แล้วยังมีการบรรยายต่อนะครับบอกว่าเด็กในห้องบอกว่าครูนกสอนภาษาไทยและนาฏศิลป์เลือกเพื่อนในห้องสิบหกคน นี่นะฮะตามที่เขียนอย่างนี้เลยนะครับสิบหกคนนะฮะให้ตบคนละสิบทีมึงจะโดนตบหนึ่งร้อยหกสิบทีจากมือกูนี่แหละ ผู้ปกครองของเด็กสิบหกคนที่สมรู้ร่วมคิดกับครูนกเตรียมให้ปากคำที่สถานีตำรวจด้วยนะครับ
อืม
ผิดทั้งคนใช้และถูกใช้แล้วมันเป็นภาพจำของเด็กทั้งห้องโดยเฉพาะหลานผมที่ถูกกระทำรวมถึงเด็กสิบหกคนที่เป็นผู้กระทำแล้วไหนจะเด็กที่อยู่ในห้องอีกมันอันตรายมาก ครูที่สอนโรงเรียนบ้านนาทำไมให้เพื่อนในห้องรุมตบหลานผมจนแก้มเป็นรอยช้ำเลือด พรุ่งนี้ไม่ต้องลานะเจอกันที่โรงพักจะนะ รุมตบมึงดูบ้างได้ไหม ทำไมชอบใช้วิธีปัญญาอ่อนจะหนีความผิดหาว่าเด็กทำร้ายร่างกายกันเองโอ้โหมึงสมองสอตอ นี่
อืม
นี่นะฮะสอตอที่ไม่ได้แปลว่าสันติ
ค่ะ ค่ะ
อืมก็คิดดูแล้วคืออะไร
เป็นอวัยวะส่วนหนึ่ง
ส่วนล่างด้วย
ในร่างกาย
<laughs> ในร่างกายด้วย
ค่ะ
เนี่ยนะฮะคือเขาโกรธมากนะคุณผู้ชมครับ คือครูตบเด็กนี่มีความผิดนะฮะก็เลยน่าจะคิดว่าให้เพื่อนๆในห้องนั้นรุมตบจะผิดจะน้อยหรือเปล่าแต่ก็ลืมคิดไปว่าครูคนนั้นเนี่ยไปปลูกฝังวิธีการอัปยศให้กับเด็กที่เป็นกำลังสำคัญของชาติว่าทำแบบนี้สิเด็กมันจะจำจะจำภาพความรุนแรงแบบนั้นนะฮะอ่ะลองฟังเสียงเด็กนักเรียนในห้องดูหน่อยนะครับ
อืม
แกเราเป็นเด็ก นี่ถูกตบหน้าทุกวันเลยเหรอ เกือบทุกวันเลย ครูสั่งให้ตบเหรอ จริงเหรอ สั่งให้ตบตรงไหน ทุกวันเลยเหรอ ลาอีละฮะ
สรุปว่าตอนที่ว่าคุณครูตั้งกฎนั้นเพื่อนๆรู้ไหมว่ากฎนี้คุณครูคุณสร้าง
รู้
เพื่อนรู้หมดว่าครูว่าใครคนไหนดื้อคนไหนซนครูสั่งให้ตบ
ใช่
ใช่เพื่อนเพื่อนรู้หมด
ใช่
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่เนี่ยนะฮะก็เป็นภาพ
ครูสั่งให้ตบ
นะครับที่ผู้ปกครองของนักเรียนเขามีการอัดคลิปออกมาแล้วก็ถามเด็กนักเรียนชั้นป สอง ว่ามีนักเรียนคนไหนโดนคุณครูคนนี้เนี่ยสั่งให้เพื่อนๆรุมตบแก้มบ้างลูก
เดี๋ยวคนที่โดนตบทั้งห้องยกมือก่อนค่ะ
นักเรียนยกมือแบบนี้ฮะ ว่าเคยโดนกันทุกคน
อันนี้โดนเพื่อนตบทั้งห้องนะคะ คุณครูนกครูภาษาไทยสั่งให้ตบใช่ไหม โอเคค่ะเดี๋ยวผู้ปกครองมานะคะ
อืม
อันนี้เด็กโดนตบทั้งห้อง ไหนคนไหนโดนตบทั้งห้องยกมือค่ะ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมครับ ผู้ปกครองของเด็กที่ถูกทำร้ายนะฮะก็รวมตัวกันไปยื่นหนังสือร้องเรียนนะฮะไปที่ผอ.โรงเรียนบ้านนา จากนั้นครับพากันไปแจ้งความครับที่ตำรวจที่สภ.จะนะ เพราะจะเห็นนะครับว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอยากให้ผอ.ของโรงเรียนเนี่ยปลดครูคนนี้นะครับพ้นจากการประกอบวิชาชีพครูเพราะรับไม่ได้จริงๆแล้วก็เกรงนะครับว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกการลงโทษแบบนี้จะทำให้เด็กนั้นจดจำความรุนแรงแล้วก็ติดตัวไปเป็นนิสัยในอนาคตได้ โดยเมื่อวานนี้ครับโรงเรียนก็นัดครูผู้ก่อเหตุรวมถึงผู้ปกครองฮะไปพูดคุยกันที่สภ.จะนะเบื้องต้นนะฮะครูนกครับเป็นครูสอนภาษาไทยขอโทษผู้ปกครอง แต่ไม่ได้มีทีท่าจะขอโทษจากใจจริงนะครับไม่ได้ยกมือขอโทษด้วยเหมือนไม่สำนึกผิดหรือรู้สึกผิดอะไรเลยมีปากเสียงกับผู้ปกครองอยู่ต่างหากอ่ะลองไปดูคลิปนี้นะฮะ
นี่เลี้ยงมาไม่เคยให้โดนตบเลยคุณครูปลูกฝังให้เด็กใช้ความรุนแรงทำไมคุณครูต้องไปสั่งให้เด็กตบกันเองนี่เลี้ยงมาไม่เคยให้โดนตบเลยนะคะถ้าผิดคือฟาดค่ะน้องบอกน้องโดนตบมาสามครั้งแล้วค่ะให้เพื่อนรุมตบหน้าถ้าตบคุณครูบ้างคุณครูเจ็บไหมคะเจ็บไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องอื่นนะน้องมันจะกลายเป็นเรื่องอื่น
ไม่เป็นไรค่ะหลานหนูถูกตบนะคะหนูเลี้ยงมาไม่เคยให้โดนตบนะคะคุณครูทำแบบนี้ได้ไงคุณครูเป็นคุณครู
ครับครับครับสถานที่ราชการครับ ให้ความสงบด้วยไปคุยเคลียร์กันข้างล่าง
นะคะแค่นี้นะคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับขณะที่ตำรวจเองก็พยายามไกล่เกลี่ยกันนะฮะ ผู้ปกครองก็สงสัยนะครับว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยทำไมต้องไกล่เกลี่ยเราเองก็หวังพึ่งตำรวจนะครับให้เรียกตัวมาสอบสวนแต่ตำรวจพยายามให้ผู้ปกครองทุกคนกลับบ้าน
อืม
เนี่ยนะฮะบอกให้กลับบ้านไปก่อนนะครับให้ไปคุยกับทางโรงเรียนด้วยซึ่งเราเองก็คุยแล้วนะฮะกับทางโรงเรียนเนี่ยคุยแล้วนะครับแต่ผู้ก่อเหตุนั้นไม่ยอมรับ กลายเป็นว่าผู้ปกครองเนี่ยทำให้ครูโรงเรียนเสียชื่อเสียงไปซะอีกผอ.โรงเรียนก็นัดผู้ปกครองกับครูเนี่ยมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะในวันที่สองเมษายนนี้ เนี่ยผู้ปกครองเขางงเขาว่างั้นพี่หมวย
อืม ค่ะ
นะฮะไปถึงโรงพัก บอกว่าตำรวจทำไมไม่ดำเนินการมาแจ้งความ
อืม
ตำรวจบอกนู่นกลับไปคุยกันเอง
ค่ะ
นะให้ไปคุยกันที่โรงเรียนแล้วกัน เขาก็บอกว่าก็ไปคุยแล้วไง
อืม
แต่ครูเขาไม่ยอมรับ
ค่ะ
เนี่ยฮะสุดท้ายเดี๋ยวมีการนัดคุยอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งหนึ่งในผู้ปกครองที่ไปแจ้งความเนี่ยก็บอกนะบอกว่าพฤติกรรมของลูกเขาเนี่ยเปลี่ยนไปฮะเป็นเด็กเก็บตัวจากเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเคยเข้าหาเคยมาช่วยงานช่วยขายของในร้านตอนนี้เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้านเล่นแต่มือถือก่อนหน้าก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังเห็นคลิปในโซเชียลครับก็เลยถามลูกตรงๆลูกก็ยอมรับบอกว่าโดนครูสั่งให้เพื่อนในห้องเนี่ยตบหน้าคนละสามครั้ง แค่ว่าลูกนั้นพูดส่งเสียงดังในห้องเรียนเท่านั้นเองแล้วก็ลุกขึ้นไปหยิบหนังสือโดยพละการตนนั้นช็อกมากนะฮะเพราะลูกเนี่ยโดนเพื่อนตบสามสิบเอ็ดคน โดนตบหน้าคนละสามครั้ง โดนถึงห้าวันซ้อนนะฮะ
อืม
กี่ครั้งนะพี่หมวยสามสิบเอ็ดคูณสามเนี่ยเก้า เก้าสิบสามครั้ง
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามครั้งนะฮะแล้วโดนห้าวันซ้อนครับ
อืม
คือลูกเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนเลยนะฮะลูกยังบอกด้วยว่าไม่ได้เป็นการเล่นกันเองซึ่งเด็กทั้งห้องก็พูดตรงกันว่าครูนกเนี่ยแหละสั่งให้พวกหนูทำอ่ะฟังเสียงผู้ปกครองหน่อย
เดี๋ยวคนที่โดนตบทั้งห้อง
อ่าอ่ะเดี๋ยวเรามีเนื้อต่อนะฮะพี่หมวย
ค่ะ ยังมีผู้ปกครองอีกคนนึงบอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยครูโนตจะบอกให้เด็กตบกันเบาๆ ไม่ได้ให้ใช้ความรุนแรง แล้วก็ยังบอกด้วยว่าเวลาที่ตบเนี่ยระวังจะไปโดนตาเพื่อนนะ พอได้ยินข่าวแบบนี้ผู้ปกครองท่านนี้บอกว่าก็ตกใจเหมือนกัน ก็ได้บอกผู้ปกครองคนอื่นว่าเดี๋ยวกลับไปถามลูกๆใหม่ก่อนดีไหม เพราะว่าครูคนนี้ค่ะเวลาที่อยู่นอกห้องเรียน ก็เป็นครูที่ใจดีอัธยาศัยดี พูดคุยกับผู้ปกครองเป็นอย่างดี ลองฟังเสียงค่ะ
ใครคุยมากหรือว่าเล่นกัน จะต้องโดนทำโทษแต่ครู ไม่เคยให้ตบกันแรงๆคุณครูจะย้ำอยู่เสมอว่า ตบกันดีๆเบาๆนะลูกอย่าให้โดนตาเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะตาบอดนอกคาบเรียนเป็นคุณครูที่มีน้ำใจรักเด็ก กอดเด็ก ซื้อขนมมาแบ่งให้เด็กทาน พี่รู้จักครูด้วยตอนเราเห็นข่าวคนนั้นเราไม่เราโกรธแต่เราก็มามีความคิดขัดแย้งในตัวเองว่ามันใช่เหรอเป็นที่มาของการถามผู้ปกครองว่าเฮ้ยเราไปถามลูกของพวกเราดูซิว่ามันเป็นยังไงลูกที่เราคุยกันอะเขาบอกว่า ตอบตรงเหมือนลูกพี่คือคุณครูไม่ได้เป็นคนใจร้าย
อ่านี่นะครับก็คือสรุป มันจะมีสองภาคส่วน ภาคส่วนแรกเนี่ยนะฮะทางผู้ปกครองคนหนึ่งเนี่ยเขาลงใน เฟซบุ๊ก เขาบอกว่าลูกเขาถูกนะฮะถูกตบหน้าเนี่ยครั้งละสิบทีโดนสิบหกคนรวมเป็นหนึ่งร้อยหกสิบทีอันนี้เห็นไหมฮะ
อืม อืม
แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าโดนสามทีแต่ว่าโดนเนี่ยไม่ได้โดนสิบคนหรือสิบหกคนนะฮะโดนทั้งห้องสามสิบเอ็ดคน
อืม
นะฮะตบคนละสามทีเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเก้าสิบสามทีแล้วโดนไปถึงห้าวันซ้อนด้วย
ค่ะ อืม โอ้โหเกือบห้าร้อยทีนะ
แล้วเด็กป สองอ่ะเขาก็มี เขาอยากจะคุยกันอ่ะ
ค่ะ
นู่นนี่นั่นก็โดน
อืม คือหมอเองเข้าใจครูนะคะ เพราะว่าเคยเป็นครูมาก่อน แล้วก็จะรู้ว่าถ้าเด็กคุยกันในห้องเรียนเนี่ยมันเสียสมาธิ
พี่หมวยสั่งตบไหม
ไม่ไม่แต่ไม่ทำแบบนั้น
ไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
เออ
ก็ต้องเป็นการตกลงกันตั้งแต่ตอนต้นเทอมเลยค่ะว่า ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้เราจะทำยังไง
อืม
สรุปแล้วเนี่ยในห้องลงความเห็นว่า แล้วก็หมวยก็เห็นด้วย คือถ้าเกิดว่าใครอยากจะคุยขึ้นมาเนี่ยนอนลงไปเลย
เออ
อ่ะให้หลับเลย แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นวันลาเรียนด้วย เพราะว่าถ้านอนไปเนี่ยอย่างน้อยเขาไม่ส่งเสียงมาคุย เขาไม่รบกวนสมาธิเราตอนสอน
ครับ
ก็เป็นวิธีการที่ครูจะต้องตกลงกับเด็กอะค่ะว่า ถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมแบบนี้ทำอะไรที่ไม่ถูกระเบียบเนี่ยเราควรจะแก้ไขปัญหาอย่างไร ให้เด็กเขาได้มีส่วนแสดงความคิดเห็นด้วย แต่ว่าไม่เห็นด้วยเลยที่มีการใช้ความรุนแรงค่ะ
อืม แต่ครูนกบอกว่าให้ตบเบาๆ แหมมันเป็นไปไม่ได้คือเด็กเนี่ยเวลาตบเนี่ยบางทีเขายั้งไม่เป็น
เออ ค่ะ
เออแล้วหน้าหน้าน้องดูดิเป็นแบบเนี้ย
ผิวบาง
เนี่ยดูดิฮะ
ๆค่ะ
อืม คือบางคนเนี่ยไม่กล้าไปเรียนหนังสือเลยคือกลัวไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
ไปพูดจาอะไรยังไงในห้อง
อืม
โดนครูสั่งให้ตบ
อืม
แล้วอย่างเงี้ยมันเป็นการปลูกฝังนักเรียนให้ใช้ความรุนแรงนะครูนกนะ
ค่ะ
อ่าเขามีแต่ต้องปลูกฝังว่าเออให้อภัยอย่าไปทำนะใจเย็นๆนี่ไม่ใช่
อืม อืม อืม
นี่บอกพูดปุ๊บให้ตบ แล้วตบทั้งห้อง
ค่ะ
เนี่ยฮะไปสอนหนีได้ยังไงเป็นการสอนความรุนแรงนะครับ
คือมันจะเป็นภาพจำทั้งเด็กที่เป็นคนไปตบแล้วก็เด็กที่ถูกตบด้วย
เพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยตัวเด็กที่ไปตบเขาเนี่ยนะเด็กถูกตบเนี่ยยังพอจะพอจะเข้าใจนะ
อืม
เออเดี๋ยวอาจจะไม่แต่เด็กที่ไปตบเขาเนี่ยเด็กเหล่านี้พอโตขึ้นมาจะคิดว่า
อืม
สิ่งที่ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
ตบคนอื่นได้
ตบคนอื่นได้ นะฮะคือใครพูดอะไรหน่อยไม่ถูกหูเดี๋ยวตบเลย
อืม
ก็เพราะเป็นครูแบบนี้
ค่ะ อืม
เนี่ยพี่หมวยนี่ผมไม่อยากจะว่านะเดี๋ยวจะ
ค่ะ
อืมเนี่ยแหละฮะเป็นประเด็น
เดี๋ยวต้องดูนะคะว่าครูนกเองเขาจะมีการชี้แจงเรื่องนี้อะไรเพิ่มเติมอีกไหม
อืม ตบเบาๆไม่มีอะไร
อย่าให้โดนตาเด็ก
อ่า <laughs> ว่าอย่างนั้นแม่แล้วผู้ปกครองก็ถามบอกงั้นขอตบครูบ้างได้ไหม
ถ้าตบครูเจ็บไหม
เออครูจะเจ็บไหมขอหน่อยได้ไหม อืม
คุณครูปลูกฝัง
ตามจำนวนนักเรียนเขาว่างั้น
ค่ะ
ทำไมคุณครูต้องไปสั่งให้เด็กตบ
เนี่ย
อืม
กันเอง นี่เลี้ยงมาไม่เคยให้โดนตบเลยนะคะ ถ้าผิดคือฟาดค่ะ
อืม
น้องบอกน้องโดนตบมาสามครั้งแล้วค่ะให้เพื่อนรุมตบ
ในแฟนเพจบอกมาเลยนะบอกว่า
คุณเจ็บไหมคะ
เดี๋ยวครูต้องบอกว่าครูรู้เท่าไม่ถึงการ
<laughs> อืม
เนี่ยครับ อ่ะ
ค่ะ
ก็เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องนะฮะ
ไม่ถูกต้องค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะพยายามติดต่อทางครูนกดูหน่อยเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราลองอ่านข่าวอื่นไปเรื่อยๆถ้าเกิดเดี๋ยวมีโอกาสได้พูดคุยคุณนกเดี๋ยวเรามาคุยกัน